เอาลืมไปก่อน ห้าสี่สามสองหนึ่ง action เดี๋ยวเดี๋ยว action
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอา อันนี้ไม่ใช่ความผิดพี่นะ
น้องเนี่ยเอาเต็มที่เลย
เอาใหม่ take หนึ่ง ห้าสี่นั่งยอง
ยองยอง
action ไป ครับโอเค อันนี้อยู่ท่านั้นก่อน ล่มล่มเข้าไป
ล่ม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 มาล่มมา
หนูแขนหนูต้องวางเลยลูกวางอย่างนั้นไม่ได้ต้องวางคือเหมือนคนหมดสติ
ปล่อยมาอ่ะใช่ปล่อยปล่อยยื่นออกมาหน้าเลย
เออสวยแล้วเลือกท่าล้มเองนะหนูขยับไม่ได้
เอานะท่าสวยงาม
อ่าพระเอกอยู่ท่านั้นนะ
ขอเลือด
เทหัว
กาบมะพร้าวมาาบมะพร้าวใส่รถเลย
ใส่ปากแล้วปล่อยลงมาก มีหลอดกาแฟไหมครับหลอดกาแฟ
ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวาย